อ่ะพอนักเรียนเข้ามานะคะ นักเรียนก็จะเจอ หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนจะเอาเกมตอบคำถาม นักเรียนก็กดเริ่ม ทีนี้ถ้าเรา อ่านคำถามแล้ว ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติใด เราเลือกไทยเราก็จิ้ม ลงไปที่ไทยเบาไป จิ้มแรงๆมาดูว่าถูกไหม ถูกต้องก็จะมีเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้คะแนนก็จะประมวลผลออกมาให้เราเห็นนะคะ ได้โบนัสเพิ่มด้วย ต่อไปคำถามที่สอง ลักซาเป็นอาหารประจำชาติใด สมมุติเราตอบสิงคโปร์แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ถูกต้องก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ มีคะแนนขึ้น ประมาณนี้ ทีนี้สมมุติเราไม่อยากเล่นแล้วเกมนี้ ไม่น่าสนใจเรากลับไปใหม่ เริ่มทำใหม่ อ่ะย่อให้เล็กก่อน ย่อให้เล็กก่อน สมมุติว่าเราไม่ชอบเกมนี้เราอยากจะดูเกมอื่นบ้างอ่ะ เลือกดูได้ มีให้เลือกมากมาย สมมติ สมมติว่าเอาเกมหาคู่อ่าลองดูสิ อ่าแล้วก็กดเข้าไปเล่นเหมือนกัน แต่จะมีความแตกต่างตรงรูปแบบเกม แต่ก็จะเป็นอาหารประจำชาติเหมือนกัน อโดโบเป็นอาหารประจำชาติใด อ่า สมมติว่า เราเลือก อ่าอินโดนีเซียมันผิด มันก็จะมีเครื่องหมายผิดประมาณนี้นะคะอ่าสุดท้ายมันก็จะไปรวมคะแนนถ้าเราเล่นแต่ละเกมจบนะคะ